สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกักตัวครับบ่ได้ออกขายในตลาดครับ ก็นั่งอยู่แต่ห้องนี่แหละครับ แล้วก็ฮ้อนเอาแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดไอ้ งานออเดอร์มั่งเล็กๆน้อยๆครับผมก็อยู่แต่ในห้องอย่างเดียว โดนๆก็ออกไปตลาดมั่งนี่ยังสิผมเมื่อวานผมก็ออกไปถ่ายอยู่คลิปไปอันสำเพ็งอยู่ครับล่องไปเบิ่ง แต่โดนๆจังออกไปถ่ายครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส ตลาดก็บ่มีขายครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยสิมา ทบทวนงานงานเก่าๆครับให้เพื่อนๆเบิ่งคนที่ยังบ่เคยเบิ่งครับ เป็นการถักไอ้ ถักข้อมือแบบง่ายๆครับ สำหรับไผว่างๆยังบ่เคยถักก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ ผู้ที่เฮ็ดเป็นแล้วก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ เป็นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ทบทวนบทเรียนเก่าๆครับผม ยามยามว่างครับอยู่ห้องอยู่ห้องซื่อๆครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปสิได้ปังๆนำเขาเนี่ยครับบ่ดังนำเขาจักเที่ยครับ <laughs> เฮ็ด YouTube มาโดนแล้วครับผม ก็ขอบคุณครับที่คนที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งให้ครับ ไปไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ผมสิเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดแบบใดไปเฮ็ดนำกันครับ ผมสิเฮ็ดข้อมือแบบสามสีครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือนี่ครับ มื้อนี้ผมเอาเชือกไอ้เชือกหนังครับมาเป็นแกนกลาง เพื่อนๆผมมีเชือกหนังเอาเชือกหยังก็ได้ครับ เป็นแกนกลางครับ ความยาวก็ประมาณนี้ล่ะ ผมสิเฮ็ดแบบปรับได้รูดได้นะจ๊ะ ความยาวก็ประมาณ ประมาณ นี่แหละเพื่อไว้ครับเพื่อไว้ประมาณสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้ว ประมาณนี้ เพื่อยาวไว้ซื่อๆเดี๋ยว นี่แค่นี้ ทำแบบง่ายๆ นี่ผมเอาถังน้ำ เอาแนวดึงเขาเอามัดใส่ๆก็ได้ครับ แต่ว่าผมสิมัดใส่ มัดนับกกหมอกกกไม้ก็ได้ครับ ไปที่ถนัดกกเสาก็นำกกเสาครับ นี่นี่ตะขอครับ นี่ครับขึง นี่ตะขออีกแล้ว นี่ครับมัดตรงนี้ ครับหลังจากนั้นครับนี่ครับ ผมก็เอาเสือกเทียนครับเสือกเทียน เสือกเทียนที่ผมใส่ก็คือเสือกเทียนเบอร์สองครับนี่ เบอร์สองนะครับ เนี่ยผมใส่นี่ความยาว ความยาวกับประมาณ ประมาณหกสิบนิ้วนี่แหละครับเอากับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อ เพราะว่าเห็ดข้อมือบ่ต้องยาวมาก นี่ครับมัดจังสีมัดธรรมดาครับ ปึ๊บ นี่มัดจังสี นี่สำหรับผู้ผู้เข้ามาหัดใหม่เนาะครับ มัดทั้งสามสีครับเขาอยากเอาสีสีสีก็ได้ครับ วันนี้สีเอาสามสีก็พอ นั่งถักเล่นครับเพื่อเอาไว้ขายย่ำเขาเปิดตลาดครับนี่ครับ ที่แรกก็จับสามสีครับ ดึงให้ตรงครับผมปึ๊บ เส้นที่สองครับ สีขาวเฮ็ดคือกันครับ ครับ ก็สีดำครับ ทับขึ้นคือเก่าครับไล่ไปสีดำสีแดงมัน เวลาดึงดึงให้ตรงด้วยครับดึงให้ตรง จะได้ออกมาสวยครับ แล้วก็สีขาว ก็สี ถักสร้อยกับเฮ็ดจังซี่แหละครับอันนี้แต่ว่ามื้อนี้ผมสิถักเป็นข้อมือจ้ะ นี่เบิ่งดีๆนี่สอดก่อน ดึงขึ้นมา ไปไปปึ๊บ ก็สีดำ ไปเรื่อยๆครับ งานพวกนี้ต้องใจรักด้วยครับ บางคนว่ามันเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายอยู่ครับแต่ว่าเวลาเรามาเฮ็ดแท้ๆมันมันเมื่อยเด้ครับมันปวดปวดหลังปวดเอว <laughs> บ่มีความเพียรแนวบ่ได้กินเนี่ย อันนี้แหละครับคือความมันความดีอย่างหนึ่งคือ คนเฮ็ดเป็นแต่เขาขี้คร้านเฮ็ดครับ เป็นหยังจังขี้คร้านเฮ็ดมันนานได้ครับแล้วเขาก็เลยมาซื้อเฮา ผู้ใดขยันเฮ็ดก็ได้ขายครับ เพราะว่างานอาชีพนี้มันสิไปได้เรื่อยๆครับ ถึงคนที่เฮ็ดเป็นแต่ว่าคนก็ขี้คร้านเฮ็ด เหมือนกับเฮาสานแหล่ะครับ สานเป็นผมก็บ่ไปสานดอกมันนานแล้ว <laughs> ซื้อเอาโลด ครับคือกันครับผม บ่ต้องย้านว่ามันสิ ตลาดเต็มครับเพราะว่างานอันนี้มันอยู่ที่ว่าไผติดใจฮักครับ ฉะนั้นแล้วก็เพื่อนๆก็ฝึกไปทักไปเรื่อยๆครับอยู่ที่เฮาขยันครับผม บ่ล้นตลาดครับเพราะว่ามัน บ่ใครมีผู้เฮ็ดปานใด นั่น ไปเรื่อยๆ เห็นบ่สีเริ่มงามแล้ว นี่ครับพี่น้อง เริ่มงามแล้วเด้บาด ขนาดข้อมือก็ยังต้องใช้เวลาเด้ครับ คือเบิ่งว่าสร้อยคอ สร้อยคอสร้อยคอก็ต้องใช้เวลาครับ สร้อยคอเราเอาแกนกลางแบบนี้ก็ได้ครับแกนกลางเป็นหนัง ก็ดีคือกันครับ บางคนเพิ่นก็เอาเชือกลมเอ้ยเอาเชือกไอ้เทียนน้ำกันเป็นแกนกลาง แต่ว่าเราเอาเชือก เชือกหนังเป็นแกนกลางก็ได้คือกันครับ ที่ได้เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก เพราะว่าเชือกไอ้หนังนี่เหนียว นี่เชือกหนังมันสิเป็นม้วนจังซี่ครับ เหนียวตึ๊บเลย แต่ล้นไฟบ่ได้ครับเชือกหนัง โอ้มาขายอย่างนอกบัด เชือกหนังนี่ก็ อยู่ว่างๆอยู่ห้องอยู่หยังเราก็ถักไปเรื่อยๆครับ ถักไว้ถ้าขายจังใดมันก็ขายได้ครับ ตอนนี้ก็ทำใจจักหน่อยครับเพราะว่า ช่วงโรคระบาดครับเราเก็บตัวอยู่ห้องจะได้บ่ จะได้บ่เหงาครับเอามานั่งถักเล่นครับ ปึ๊บ สลับกันไปอย่างนี้แหละครับ บางคนเพิ่นว่าอัน เอฟ ซี ผมเพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่าใส่สีดำล้วนมักสีหลงบ่ต้องหลงครับนี่มันจะดึงดึงตัวที่มันตรงกันครับ เป็นสีดำมันก็จำตัวนี้ครับ ดึงตรงกัน ดึงตรงกันมันก็จะบ่บิดครับนี่ นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็มาเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดตัวรูดได้ครับ
หรือ ตัดเป็นกลมๆเป็นรูกลม ว่าไหมให้มันหนาหน่อย
เขาก็ใส่เชือกตัวเชือกเทียนนี่แหละครับ
ให้หนาหน่อย หนาประมาณสัก
นี่ครับ
สามเซน ยากแล้วตัดอะ
นี่มัดจังสี่ก็เอาลงเป็นลายแบนนะครับ
โอ้ยไปแล้วถลกนะ ถลกหมดเลย เมื่อวานกูเลยกูแม่งโง่เลยเตาเสร็จกูตัดน้ำแกงใส่ถ้วยหมดเลยทุกถ้วยเลยที่แอลแอลแม่งอ้วกมา
นี่ครับ ปึ๊บ นี่ก็ทับขึ้นข้างบน
แล้วบอกว่าพี่หมีเนี่ยกูตักมาสาดแบบกูวันแบบ เกี่ยวว่าหิวข้าว
นี่ครับ
ไม่ใช่หรอกเลย
สลับสลับบนสลับล่างนะครับ
ว่ากูหลงไปแล้ว เขากินไม่ได้เขาหลายหรอก
นี่
เนี่ยมันก็ไม่หรอก
นี่ครับ ง่ายๆครับ ลงสิ สลับบนสลับล่าง นั่น แค่นี้ครับ
ใครเนี่ย
นี่ครับ นี่เองก็ปรับได้ครับ ปรับได้ครับปรับ
โอ้โห
ปรับสั้นสั้นยาวได้ครับ ครับ เอากระขอดหัวตัวนี้ไว้ครับ
ไอ้เหี้ยขายของนี่แม่ง
ขอดหัวไว้ครับ
โอ้ยเราแรกตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
นะครับ นี่ครับ ดึงเข้าออกได้ ดึงเข้า ตัวนี้ก็ตัดให้มันเรียบร้อย
นี่เลย แจกไฟล์สดมาด้วย
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ดึงเข้าออกได้ครับ เขาอยากใส่เครื่องประดับเขาก็ใส่น้ำมันนี้ก็ได้ครับ เขาอยากใส่พวกหินพวกหยังก็พัสลับเอาครับแล้วแต่เฮาครับอันนี้เป็น ถักแบบพื้นฐานครับถักแบบเอง่ายๆครับเฮ็ดเป็นข้อมือสลับหลายๆสีครับไปสิกระถักเป็นวงใหญ่แน่น้อยแน่ครับเพราะว่าข้อมือคนมันสิบ่ซ้ำกันครับแต่ว่าของเฮามันสิปรับได้รูดได้ครับ ไปลองเบิ่งเด้อครับผม
เดี๋ยวกล่องเนื้อหมดแล้ว
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้ออยู่ดีมีแฮงครับ